ก่อนจะไปดูคลิปนี้พี่ก็มีเว็บไซต์จำหน่ายในเกม Roblox map Blox Fruits มาแนะนำต้องนี่เลยไก่ตันช็อปไก่ตันเผ่ามังกร วี สี่ ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับเดี๋ยวพี่จะลองซื้อให้ดูนะครับกดซื้อสินค้าแล้วก็กดตกลงนะครับ เรียบร้อยนะครับแล้วก็กดโอเคเพื่อไปรับ ไอ ดี กันได้เลยนะครับโอเคนะครับผมทุกคนครับเราก็จะได้รหัสมาแบบนี้เลยนะครับผมไก่ตันเผ่ามังกร วี สี่ ในราคา ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับเดี๋ยวพี่นะครับจะเข้ารหัสนะครับไปรีวิวให้ดูนะครับผมโอเคนะครับนี่ก็จะเป็นไก่ตันที่เราสุ่มได้จากเว็บ kaitun-shop นะครับก็จะมีหมัดมังกรนะครับ mastery ตันนะครับผลมังกรนะครับผมเป็นมังกรถาวรนะครับในส่วนของไอเทมนะครับนี่จะมีเป็นมังกรถาวรนะครับแล้วก็จะเป็นดาบคู่โอเด้งโยรุสามดาบนะครับมีครบแบบนี้เลยนะครับผมในราคาเพียงแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับผมว่าผลถาวรนะครับจะได้ผลอะไรกันบ้างนะครับหนึ่งนะครับเป็นผล rocket นะครับผล blaze นะครับแล้วก็ผลไฟนะครับนี่นะครับผมผลเยอะมากๆนะแล้วก็ผลน้ำแข็งผลแสงผลสั่นผลพระนะครับผลสายฟ้าแบบนี้นะครับตึงๆเลยนะครับผมนี่นะครับแล้วก็จะเป็นโมจิถาวรแบบนี้นะครับแล้วก็ผลบิ๊กมัมถาวรนะครับผมในราคาเพียงแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับผมที่สนใจนะครับลิงก์เว็บนะครับจะอยู่ใต้คลิปนะครับไก่ตันช็อปอย่าลืมไปซื้อกันเยอะๆนะครับ
โอเคนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ผมอยู่ผมโอเคนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาแจกสคริปต์ Blox Fruits ฟรีนะครับผม ซึ่งสคริปต์นี้ก็จะเป็นสคริปต์ของคนไทยนะครับผม แล้วก็ผมจะมาสอน get key ด้วยก็โอเคมาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ก็กด get key นะครับ จะเป็นการ copy link นะครับ แล้วเรามาวางที่ Google หรือว่าเบราว์เซอร์ของเราได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีคีย์ให้เลือกนะครับ อ่า อันนี้โฆษณานะครับ กดกากบาทไปเลย จะมีคีย์ให้เลือกนะครับว่าเราจะเอาคีย์กี่ชั่วโมงนะครับผม ซึ่งผมจะเอาแค่หกชั่วโมงแล้วกันนะครับ เพราะว่าจะมาลองเฉยๆนะ ก็อ่าถ้ามันขึ้นแบบเด้งอะไรแบบนี้ เราก็กดกากบาทไปเลยนะครับ อ่ะ อย่างเงี้ยเรากดกากบาทไปเลยนะครับ อ่ะ กด continue นะครับ อ่ะ เนี่ยขึ้นอีกแล้ว กดกากบาทเลยนะครับ continue ไปต่อนะครับ อ่ะ ถ้ามาขึ้นแบบนี้เราต้องทำใหม่นะครับผม ปุ๊บ อ่ะ ขึ้นอย่างนี้ก็กดกากบาทนะครับ นี่ได้แล้วกด continue นะครับ อ่ะ อันนี้คือมันเป็นโฆษณานะครับ continue ไปเรื่อยๆนะครับ อ่า นี่ครับมาแล้วนะผม ก็วิธีการ get key นะครับผมก็ไม่ได้มีอะไร ยากเลยนะครับผม แค่นี้เองนะครับ กด get website เลย อ่า skip อ่า รอ เก้า วินะครับผม สิบ วินั่นแหละนะ ก็คีย์ที่ผม get ก็จะเป็นแบบ หก ชั่วโมงนะครับ แล้วก็มันจะมี checkpoint เดียวนะครับ ซึ่งถ้าเราเอาคีย์แบบ อ่า เยอะแบบใช้ได้นานขึ้นเรื่อยๆ สมมติ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้อาจจะมีประมาณ สอง checkpoint นะครับผม แต่อันนี้ผมเอาแค่นี้พอ อันนี้เราได้แล้วนะครับ คีย์ เนี่ยโฆษณาก็ช่างมันนะครับ กด กดไปเลย อ่า กด ย้อนกลับ นี่ เนี่ย เราก็ต้องมานั่งปิดโฆษณาหน่อยนะครับผม อ่า ปุ๊บ กด copy เลยนะครับผม พอ copy แล้วนะครับ เรากลับเข้าเกมมานะครับ แล้วกด วางได้เลยครับ เรียบร้อยนะครับ กดเช็คคีย์นะครับ เราต้องรอสักครู่นะครับ ปุ๊บ เช็คคีย์ อ่า เรียบร้อยครับ กดเช็ค key ปุ๊บ collect แล้วมันจะขึ้น อ่า ยู ไอ มานะครับผมนี่ โอเคครับ ผมก็จะมาเปิดตรงนี้นะครับ เห็นปะ redeem code นี่ redeem code อ่า นี่มาครับ แล้วก็ผมจะมาเปิดตรงนี้นะครับ status นะครับ ปรับเป็น melee นะครับ แล้วก็มาที่ main นะครับ อันนี้ก็ปรับเป็น melee เอา อันนี้คืออาวุธที่จะใช้ตีนะครับ แล้วก็จะปรับ Fast Attack เป็น Fast นะครับ แบบเร็วที่สุดเลยนะครับ นี่ แล้วก็เปิด level farm เลย อ่า นี่ครับ ดูครับผม นี่ ก็มีรวมมอนเนี่ยครับผม สคริปต์ฟรี นี่ ดีนะครับ ก็สามารถรันในตัวรัน อ่า ฟรีได้นะครับ ตัวรันเนี่ย สวิปนี่นะครับผม ผมก็แจกไปแล้วนะครับ ก็ไปใช้กันได้นะครับผม get key ก็ง่ายๆนะครับ ผมแค่ checkpoint เดียวเท่านั้นเองนะครับ คือไม่ต้องไปทำแบบสาม checkpoint อะไรแบบเนี้ย ที่แบบบางคนอาจจะทำยุ่งยากอะไรแบบนี้นะครับ คือไม่ต้องไปทำหลาย checkpoint ขนาดนั้นนะครับ นี่เห็นปะ นี่รวมมอนแล้วก็ตีให้ตามปกติเลยนะครับ นี่ครับผม โอเคนี่มันก็วาร์ปไปก่อนลิงแล้วนะครับผม ก็ถ้าจะเปิด ยู ไอ กลับคืนมานะครับ กดปุ่ม Control นะครับ ฝั่งซ้ายนะครับ มันจะกลับมาแบบนี้นะครับ ก็ฟังก์ชันอื่นๆก็มีอีกนะครับ นี่ก็ bypass teleport นะครับ มันจะเป็นการ bypass ของการ warp นะครับ set spawn อ่ะผมเปิดไว้แล้วกัน คือมันจะ set spawn เกาะที่เราอยู่ให้นะครับ นี่ก็ auto farm select monster นะครับ คืออันนี้มันจะ auto farm แบบเลือกมอนได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตีบอสนะครับ เราสามารถกดได้เลยนะครับ แล้วก็กด auto farm boss ได้นะครับ เห็นไหม มันจะวาร์ปไปหา A บอสให้เลยนะครับ มันจะอันนี้จะเป็นบอสเวลร้อยยี่สิบนะครับ Mob Leader นะครับ นี่ ก็ได้ปกติเลยครับ ฟังก์ชันทั่วไปนะครับ แล้วก็ฟาร์มเร็วด้วยนะครับ อ๋อ ฟาร์มแท็กอะไรแบบนี้นะครับ นี่เห็นว่ามันก็มาตีให้แบบนี้ครับ ผมจะปิดแล้วกันเพราะว่ามันตีนะนะครับ โอเค ผมเปิด auto farm ต่อดีกว่า แล้วก็เปิดบายพาสด้วยนะครับ นี่ อ่า ผมเปิดบายพาสด้วยนะครับ โอเค มาละ รอสักครู่ครับผม นี่ครับ มันก็จะกลับมาฟาร์มให้ตามปกตินะครับ bypass teleport ก็คือมันจะวาร์ป ถ้าเราวาร์ปข้ามเกาะไกลๆแบบนี้มันจะเป็น มันจะกดรีเซ็ตตัวนะครับ แล้วมันจะไป set spawn เกาะที่เราจะไปนะ แล้วก็เวลาเกิดมามันก็จะถึงเลยนะครับ ก็คือแบบเร็วขึ้นนะครับ โอเค แล้วก็ฟังก์ชันอื่นๆนะครับ อันนี้ก็เป็น Elite Hunter นะครับ เป็นฟังก์ชัน อ่า โลกสามนะ โลกสาม เออ โลกสาม ใช่ อ่า Elite Hunter นะครับ ก็ auto ตี Elite Hunter แล้วก็อันนี้ auto อ่า คาตาคุรินะครับผม auto ตีมอนคาตาคุรินะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น Material Farm นะครับ คือหาของต่างๆเลย นี่ ก็ไปหากันได้นะครับ เช็ด ก็อันนี้ก็จะเป็นโปรกล่องนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะ เช็ด เช็ด นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันฟาร์มกล่องนะครับ ปุ๊บกดเปิดนะครับ เห็นปะ มันจะวาร์ปไปเก็บกล่องให้หมดเลยนะครับ เห็นไหมเนี่ยตังค์ก็จะขึ้นนะครับ ซึ่งบางทีตังค์ไม่ขึ้นนะ เพราะว่ามันวาร์ปเร็ว แล้วแต่มันจะวาร์ปซ้ำให้นะ เห็นปะ เนี่ยนี่นี่นี่มันจะวาร์ปซ้ำให้นะ ส่วนฟังก์ชันอื่นๆที่เหลือนะครับ ก็เป็นฟังก์ชันที่อยู่ด้านล่างนี้เลยนะครับ อยู่ในหน้านี้ก็จะเป็น อ่าเนี่ยวาร์ปไปโลกหนึ่งโลกสองโลกสามนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นวาร์ปไปกล่องต่างนะครับ นี่เราสามารถเลือกได้นะครับ เดี๋ยวผมกดวาร์ปไปที่ นี่ละกัน Port Town นะครับ แม้มันก็จะวาร์ปให้แบบนี้นะครับ มันจะบินไปนะ ไม่ใช่วาร์ปนะ มันจะบินนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น teleport หรือ เอ็น พี ซี นะครับ วาร์ปไปหา เอ็น พี ซี ต่างๆนะครับ ซึ่ง ก็คือวาร์ปแบบนี้แหละ มันไม่มีอะไรมากนะครับ อันนี้ก็จะเป็น up stat นะครับ เราสามารถเลือกได้ว่า up stat อันไหนเวลาฟาร์ม auto farm นะครับ แล้วก็ใส่เลขตรงนี้นะครับว่าให้อัพทีละเท่าไหร่ อันนี้ก็จะเป็น auto นะครับว่า อ่า มีอะไรเกิดในเซิร์ฟบ้าง อันนี้ก็จะเป็น Mirage check นะ อันนี้เช็ค อ่า พระจันทร์นะครับ อันนี้เช็คคิซุเนะ อ่า เกาะคิซุเนะ อันนี้ก็จะเป็น เช็คเปอร์เซ็นต์นี่ครับ เปอร์เซ็นต์ว่าไอ้พระจันทร์มันกี่เปอร์เซ็นต์นะ เต็ม เต็มกี่เปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ห้าสิบละ เห็นปะ มันก็จะเปลี่ยนไปตามเซิร์ฟที่เราอยู่นะครับ อันนี้จะเช็ค อ่า Mirage Island นะครับ เอ เกาะ มันเรียกว่าเกาะอะไรสักอย่างนะ ลืมชื่อไทยมันละ แล้วก็ อันนี้จะเป็นแบบพวกฟังก์ชัน อี เอส พี นะครับ คืออะไรก็คือถ้าเราเปิดเนี่ยเราจะเห็น แบบของนะมันเรืองแสงนะครับ อันนี้ก็เกียร์เรืองแสง อันนี้เกาะเรืองแสงนะครับ เกาะ Mirage อันนี้ก็ Fruit Dealer อี เอส พี นะครับ ก็มีประมาณนี้ครับ อืม โอเค อันนี้ก็วาร์ปไปหา Advanced Fruit Dealer นะ อันเนี้ยในนี้จะเป็น อ่า ส่วนใหญ่จะเป็นฟังก์ชันวาร์ปนะครับ Auto Collect Azure อันนี้ก็เก็บ Azure อัตโนมัตินะครับ อ่า Auto Train Auto Trial นี่ มี Auto Trial ด้วยนะทุกคน เอ อ่า เวลาทำเผ่านะ มันจะทำ quest ให้อัตโนมัตินะครับ อันนี้ Temple Temple Time ก็วาร์ปขึ้นไปนะครับ อ่า อันนี้ส่วนพวกนี้มันจะเป็น อ่า วาร์ปทั้งหมดเลยนะครับ นี่ โอเค ก็ต่อไปก็เป็น อีเวนต์นะครับ อีเวนต์ก็คือ อ่า อีเวนต์ในเซิร์ฟนะว่ามีไงบ้าง อันนี้ส่วน อีเวนต์นี้มันหมดอายุไปแล้วนะครับ หมดเขตไปแล้ว ไออีเวนต์ อ่า ของขวัญเนี่ย เออ มันก็เลย เห็นป่ะ มันก็เลยจะ มันจะเลยจะแบบ bug ๆหน่อยเห็นป่ะ ก็คือมันไม่มีละ เราก็ปล่อยไปครับ อ่ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น ซื้อนะครับ โดยใช้ candy แต่มันใช้ไม่ได้แล้ว candy มันไม่ ไม่มีแล้วนะครับ นี่ อ่ะเนี่ยมันก็คือไม่ได้นะครับ Quest นะครับก็ Auto Second World ก็คืออันนี้จะเป็นสำหรับไกตันนะครับ ถ้าเราเปิดไว้เนี่ย มันจะไปโลกสองเลยอัตโนมัติ อันนี้ก็ไปโลกสามอัตโนมัติครับ หาผลหาผลอะไรไปแบบนี้นะครับ นี่ก็เป็น auto ทำหมัดต่างๆนะครับ auto ทำดาบ อันนี้คือมีครบหมดเลยนะครับ นี่ทูชิตะ อันนี้ก็ puzzle นะครับ auto Dark Dagger คือครบอะทุกคนดูดิ ฟังก์ชันโคตรเยอะเลย นี่ Advanced Dungeon ข้อนี้จะเป็นฟังก์ชันใหม่ครับ Dragon Dojo ก็คือทำเผ่า วี สี่ เผ่ามังกรนะครับนี่ อันนี้ก็เช็คไอความคืบหน้านะ Progress Check อันเนี้ยแต่อันนี้มันจะขึ้นนี่ Dojo Progress Get Dojo นะครับ มันก็มันจะบอกว่าให้เราทำอะไรบ้างนะ อันนี้ Info อันนี้มันบอกให้ค่าย วี ซี ยี่สิบนะครับ นี่ Auto Claim Case อันนี้ก็คือมีฟังก์ชัน Auto เยอะแยะเลยนะครับ นี่เห็นปะเป็นสำหรับเผ่ามังกรอันใหม่เลยนี่ Dragon Hunter อ่ะถ้าเปิดนี้จะเห็นเกาะไอเกาะโบราณนะครับ ประมาณนี้นะครับ ดูดีครบเลยนะครับ ก็คือสคริปที่ดีดีนะครับ ดีมากเลยทุกคน คือแบบสคริปต์ฟรีแล้วก็ get key แบบ checkpoint เดียวแล้วก็ได้เลยนะครับ C event ก็มีครบนะครับ ลองไปใช้กันดูนะคือถ้าถ้าใช้ผมใช้ให้ดูทุกวันก็คือคลิปยาวนะทุกคน อันนี้ก็ลงดันนะครับ นี่ลงดันลงดัน อันนี้ปกติเลยลงดัน อ่าน่าจะเคยเห็นกันแล้วครับ ก็ อ่า พี วี พี Shop นะครับ โอ้โคตรเยอะเลย เยอะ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 โอเคครับ ก็ลองไปใช้กันดูได้นะครับผมฟังก์ชันที่มันหลากหลายขนาดนี้นะครับแต่คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ก็โอเคครับสวัสดีครับผม